สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 อยู่กับ Isuzu Spark Isuzu Spark นะฮะเพลาลอยคอกปี 2015 ขาย 269,000 บาท ขายเอาไว ไม่ได้ขายเอาฮา นะฮะรถทำกินนะครับ พร้อมใช้มีคอกเพลาลอยนะฮะ เสริมแหนบปักๆ เดี๋ยวเดินให้ดูแหนบแล้วกันครับ อีนี้เป็น isuzu ปี 2015 นะฮะ ปี 2015 ท่อ เดินปีเนียม ระบายความร้อนไปฟังเสียงเครื่องกัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเครื่อง 3,000 นะฮะ เครื่อง 3,000 แอร์แบ็กเบาะหนังนะครับ ดูภายในเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาภายในแล้ว แอร์เย็นเฉียบนะฮะ ไมล์ 170,000 ปี 2015 รถมือเดียวนะครับ ตีเพชรนะครับแอร์แบ็กคู่ แอร์แบ็กคู่ เครื่อง 3,000 ตัวนี้คนหากันนะฮะ เพราะว่าตัวแรงเครื่อง 3,000 แรง บางคนต้องบรรทุกเยอะต้องใช้ความแรงนะฮะ ท่ออินเตอร์ปีเนียม ระบายความร้อนอย่างดี นะฮะ เครื่อง 3,000 DDI นะฮะ เครื่องแห้งๆ เครื่องไม่เคกไม่ดังนะครับ เพราะว่ารถมือเดียวหม้อน้ำเดิมๆ หม้อน้ำเดิมๆ เพราะว่าถ้ามีติ๊กเกอร์นี่หม้อน้ำเดิมอยู่แล้ว เครื่องดี เครื่องนิ่ม เครื่องดี เครื่องนิ่ม ควันไม่มีไหล ควันไม่ไหล มีแต่ฟันเหลือง ควันไม่ไหลครับ ถือว่าเครื่องผ่านอยู่แล้ว เครื่องนิ่มขนาดนี้ ฟังจากเสียงนิ่มก็รู้แล้ว ฝากระโปรง ผ่านมรสุมมาเยอะ ก็คือดำนะฮะ ถ้าดำอย่างนี้แสดงว่าเดิม ถ้าเงาแปลว่าใหม่ ใหม่ก็แปลว่าใหม่อะแหละ นะฮะ ใหม่ก็แปลว่าใหม่ ดูรอบคันกัน ล้อแม็กคู่หน้านะครับ ข้างหลังเป็นล้อแม็กไม่ได้ เพราะว่าเป็นเพลาลอย เพลาลอยไม่มีสำหรับล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็น แต่งแบบ หน้าล้อแม็กหลังเพลาลอยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเพลาลอยกัน ข้อตะเลดนะฮะ ใครอยากบรรทุกเยอะๆก็ไปใส่ข้อใหญ่เอา นี่เราก็ใส่ให้ทำมากินเบื้องต้น เพลาลอยคือ เพลาที่ไม่ใช่ standard นะฮะ ก็คือจะบรรทุกน้ำหนักลาก หนักๆได้ นะฮะท่อตะเลดนะครับ แหนบปึกๆ ไม่ต้องไปทำพวกนี้คุณไปทำเพลาลอยกับแหนบนี่ก็ 6-7 หมื่น นะฮะ 6-7 หมื่น นี่ไม่ต้องทำเลย นี่พร้อมใช้ใครหานี่ต้องรีบจัด 269,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทก็ทำกินได้แล้วลูกค้าเอ้ย นะฮะ แม็กเลเนอร์พร้อม สปาเลตพร้อม ระวังมิจฉาชีพนะฮะ ห้ามโอนเงินจองนะครับ ตะเลตแท้นะฮะ สแตนเลสแท้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ คอกเราปีเนียมไม่ใช่เหล็กนะฮะ <coughs> เบาะหนังนะครับ สะอาดแอร์เย็นแอร์แบ็ก ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ <coughs> ไม่ต้องดาวแต่ไฟแนนซ์ได้เต็มตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 350,000 เราขาย 269,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ 269,000 บาทขออนุญาตต้องถ่ายในที่ที่แบบ background ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า เวลานี้มันแดดมันเยอะ แล้วเราถ่ายไม่ได้ภาพนะฮะอันนี้สวยถ้าภาพใน ที่กว้างๆอย่างเงี้ย ต้องรีบถ่ายเพราะว่าวันนี้ผมต้องถ่าย5คันนะฮะระวังมิจฉาชีพนะครับมันหลอกกินเงินมัดจำคุณ 5,000 ขนาดผมเป็นเจ้าของนี่ ผมแม่งยังเก็บมัดจำแค่ 2,000 นะฮะของผมมัดจำเก็บแค่ 2,000 นะฮะจำไว้เลยมันฉลาดมันไม่เอาคลิปไป มันไม่เอาคลิปไปโฆษณาไงผมพูดใส่คลิปอย่างเดียวเดี๋ยวแม่งจะใส่รูปภาพให้หมดเลย ว่าห้ามมัดจำ ห้ามมัดจำอย่างเดียวต้องวิดีโอคอลอย่างเดียวนะฮะ ต้องวิดีโอคอลอย่างเดียวให้แม่งหาแดกไม่ได้เลยเดี๋ยวต่อไปนี้ต้องขยันหน่อย ต้องขยันหน่อย แม่งโกงมัดจำเขา รถผมเฟียต้านี่อะไรนะ <coughs> วีออสเดี๋ยววีออสโน่นคันโน้นคันโน้นผมขายอยู่ 159,000 169,000ใช่ป่ะมันเอาไปลงเท่าไหร่หรือป่ะ 85,000 95,000ไอ้พวกโลภวิญญาณเข้าสิงเลย 85,000 เฮ้ยจริงเหรอถูกจังว่าจองไปเลย 5,000 เสร็จโกรเลย เสร็จโดนกับดักตัวเองความโลภ กับดักความโลภตัวเอง เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะไม่วิดีโอคอลไม่ได้นะฮะรถทุกคันก่อนวางมัดจำต้องวิดีโอคอลนะฮะไม่งั้นคุณนอนไม่หลับนะฮะสวัสดีครับ